สาวแม่งเลยงั้น <laughs> ก็
โอ้ลงไปเอาดีกว่ามั้งผมว่า
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง YouTube คนสองเลนะครับ อ่าวันนี้เราจะพากันมายิงปลาทับทิมนะฮะ ที่อยู่แถว แม่น้ำปลาจีนเนี่ยฮะ พอดีมีพวกบอกว่ามีปลาทับทิมเยอะนะก็เลย ลองมาดูนะครับ นี่ครับบรรยากาศมานั่งดูในพุ่มมาเผื่อเจอไอ้แรดด้วยนะฮะ ในพุ่มไผ่ นี่ครับบรรยากาศ สำหรับท่านไหนที่กดติดตามกันไว้แล้วก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้ติดตามก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนสองเลด้วยนะครับผม โอเคครับอันเดี๋ยวเรามา ติดตามดู ว่าจะได้สักกี่ตัวนะครับวันนี้ นี่แหละนะ โอ้โหยาก โอ้ใสสวยอยู่นะเนี่ย นี่ครับ สีแรกนะฮะ นี่ครับ ใสสวยอยู่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเอาปลาไปเก็บก่อนนะ โอ้โห มาลึกมากเลยนะแดงๆมาเป็นก้อนนะครับ เฮ้ยโดนปะวะ อ้าวโดนครับสายวิ่งแล้ว สายวิ่งแล้วโดนฮะ โอ้ สาวแม่งเลยงั้น <laughs> ก็
โอ้ลงไปเอาดีกว่ามั้งผมว่า เดี๋ยวขาดสิ
เฮ้ยจะขาดวะ เดี๋ยวลงไปเอาดีกว่า
ลงไปเอาเดี๋ยวผมจับเชือกไว้
เออจับเชือกไว้หน่อย
โอเค
พันหัว
เดี๋ยวมันบาดเดี๋ยว
พันพันกล้องอีกโอ้
<laughs> เดี๋ยวมันบาดขาดเลย บาดหินขาด
เล่นร้อยห้าสิบเลยเนี่ยกะยิงปลาแรดเต็มที่เลยเนี่ย <laughs> โอ้โหขึ้นตรงในในพุ่มไผ่อะมันขึ้นยิง ไม่ทันเสียดาย
สายไปเรื่อยเลยตอนนี้
ให้มันอยู่ในซอกหินนั่นแหละ
เดี๋ยวมันจะขาดเดี๋ยวมันกลัวสายมันจะเปื่อย
โอเคครับนี่ตัวเบิ่มเลยฮะนี่ครับ ครับผมตอนนี้ก็ เย็นแล้วนะครับคงได้เวลากลับบ้านแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูปลาที่บ้านกันนะครับ ครับผมวันนี้เราก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วครับนี่ครับผลงานของเรานะครับวันนี้ หนึ่งแรดหนึ่งทับทิมนะใส่ เบ้งเลยนะฮะนี่ครับทับทิมครับ นี่ครับแรดครับ นี่ครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม คนสองเลสวัสดีครับ